สนับสนุนโดย ยาเกร็กคูสำหรับบำรุงร่างกาย
ก๊อกน้ำดัช สีกันรั่วซึม ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง รูฟซีล
ตามเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับหลังจากที่คุมทีมชุด Kings ครับไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับภารกิจต่อไปของกุนซือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็คือการเตรียมทีมชุดปรีโอลิมปิกครับล่าสุดบ่ายวันนี้นักเตะชุดปรีโอลิมปิกสามสิบคนก็เข้ารายงานตัวที่โรงแรม เอส ซี Park ครับ โดยก่อนที่สตาฟโค้ชจะพูดคุยกับนักเตะทีมชาติไทยครับกุนซือเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าโค้ชก็ได้มอบเงินรายได้จำนวน สองล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ บาทจากนัดอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยชุด Kings Cup กับขอนแก่น เอฟ ซี ให้กับผู้บริหารจากโรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างตึกผู้ป่วยต่อไปครับ สำหรับนักเตะชุดปรีโอลิมปิกอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี สามสิบ คนครับนำโดยชนาธิปสงกระสินธนบุญเกษารัตน์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับจะลงเตะอุ่นเครื่องสองนัดวันที่สี่มีนาคมนี้พบกับไต้หวันที่จังหวัดนครปฐมและวันที่ห้ามีนาคมครับเตะกับปากีสถานที่ เอส ซี จี Stadium จากนั้นจะตัดตัวเหลือ ยี่สิบห้า คนไปเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ครับก่อนตัดตัวเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายสำหรับฟุตบอลปรีโอลิมปิกกลุ่ม G ไทยเป็นเจ้าภาพครับแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมไทยพบกับกัมพูชา ยี่สิบเก้า มีนาคมเตะกับฟิลิปปินส์ครับและวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมพบกับเกาหลีเหนือโดยทีมอันดับหนึ่งของสิบกลุ่มและอันดับสองดีที่สุดห้าทีมจะเข้ารอบสุดท้ายไปรวมกับเจ้าภาพกาตาร์ครับโดยรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่กาตาร์เดือนมกราคมปีหน้าคัดเอาเพียงสามทีมตัวแทนเอเชียไปฟุตบอลโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลซึ่งซิโก้บอกว่างานนี้ยากกว่าไปฟุตบอลโลกเสียอีกครับ และในเวลานี้นักเตะชุดปรีโอลิมปิกก็กำลังฝึกซ้อมครั้งแรกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับไปต่อกันที่ฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชีย AFC Champions League ครับถึงเวลานี้มีเพียงแค่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นที่ลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มครับโดยในวันพรุ่งนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นจะลงเตะนัดที่สองพบกับเจ้าถิ่นของจีนก็คือทีมกวางโจว อาร์ แอนด์ เอฟ ความพร้อมล่าสุดของทีมปราสาทสายฟ้าเป็นอย่างไรติดตามจากคุณประวิทย์ทั้งทวีสุขรายงานจากนครกวางโจวประเทศจีนครับ
ศึก AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่ สอง ซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนกวางโจว อาร์ แอนด์ เอฟ ครับ ถือเป็นเกมที่สองแล้วครับที่ทีมดังจากเมืองไทยเดินทางมาเยือนนครกวางโจวแห่งนี้ โดยในนัดแรกนั้นพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจครับ ย้อนกลับไปในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสอง บุรีรัมย์บุกมาเยือนกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ยักษ์ใหญ่ลีกจีนและเป็นคู่แค้นร่วมเมืองของ อาร์ แอนด์ เอฟ เรียกได้ว่าเป็นเกมหักปากกาเซียนเมื่อสุชาวนุชนุ่มและแฟรงค์อาชิมปงฝ่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลจีนกว่า สามหมื่นแปดพัน คนในสนามช่วยยิงประตูให้ทีมดังจากไทยพลิกล็อกชนะด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เกมในวันพรุ่งนี้เงื่อนไขต่างๆอาจเปลี่ยนแปลงไปทั้งตัวผู้เล่นสนามและคู่ต่อสู้ อาร์ แอนด์ เอฟ เป็นทีมเน้นการตั้งรับแล้วสวนกลับแตกต่างจากเอเวอร์แกรนด์ที่เน้นเกมบุก
พวกเราพร้อมกันเต็มที่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าการมาครั้งนี้เราต้องมีแต้มกลับบ้านไปเพื่อจะเข้ารอบในรอบต่อไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากฝากไปถึงแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็แฟนบอลไทยทุกๆคนนะครับ เข้ามา ส่งส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะครับ มาเชียร์พวกเรา
นรัตน์ ยุทธสุนทรถ่ายภาพ ประวิทย์ ทั้งทวีสุข รายงาน
มาต่อกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเมื่อคืนที่ผ่านมากุนซือลิเวอร์พูลและนักเตะทีมหงแดงดูท่าว่าความมั่นใจนั้นจะกลับคืนมาแล้วครับหลังจากที่พวกเขานั้นล้มเอาชนะแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองต่อหนึ่งครับ
ด้านสุริยะกุลธำรงผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลอิตาลีได้ชี้แจงถึงแนวทางแก้ไขปัญหาเบื้องต้น รวมถึงชี้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับฟุตบอลไทยที่กำลังเฟื่องฟูอยู่ในขณะนี้
สหพันธ์บอกว่าเราจะต้องประคองให้ปาม่าเนี่ยเตะให้จบฤดูกาลนี้ให้ได้ก่อน ด้วยการเอาเงินมาก้อนหนึ่งของสหพันธ์เนี่ยประมาณห้าล้านยูโร จ่ายให้นักเตะก่อน อาจจะเป็นไปได้แต่คิดว่าน่าจะยากเพราะว่าถ้ากฎกติกาต่างๆที่สมาคมฟุตบอลไทยลีกออกมาแล้วแข็งแรงเนี่ย ไม่น่าจะมี
คงต้องมาลุ้นกันว่าทีมเจอร์โลบูจะอยู่ต่อไป หรือจะกลายเป็นเพียงอดีตให้จดจำ สุประชัยจีวะอุดมทรัพย์ รายงาน
ครับยังมีอีกหลายข่าวอื่นที่น่าสนใจติดตามในเจาะกีฬารอบวันครับ กอล์ฟทีมไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพแข่งขันในวันนี้ที่สนามกอล์ฟไทยคันทรีคลับมีทั้งโปรและนักกอล์ฟสมัครเล่นร่วมแข่งขันกันอย่างคับคั่งรวมถึงพาราดอนศรีชาพันธ์อดีตนักเทนนิสมือเก้าของโลกด้วย เทนนิสช้าง แอล ที เอ ที ไอ ที เอฟ Junior เกรดหนึ่งที่ลอนเทนนิสสมาคมเมืองทองธานีประเภทชายเดี่ยวรอบแรกอายันโกเวสจากอินโดนีเซียเอาชนะกิติรัตน์เกิดลาพีสองต่อหนึ่งเซตสกอร์สี่ต่อหก หกต่อสาม และหกต่อสี่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและภาคเอกชนร่วมจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี Bangkok Bike Thailand Challenge สองพันสิบห้า in ชะอำในวันที่ห้าเมษายนนี้ที่จังหวัดเพชรบุรี การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดการนิเทศและประชาสัมพันธ์เผยแพร่พระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉบับใหม่ที่ห้องประชุมชั้น ยี่สิบห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทย โดยมีนายมนตรีชัยพันธ์รักษาการผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานและสรุปเนื้อหาสาระสำคัญ ซึ่งสมาคมกีฬาต่างๆและผู้เกี่ยวข้องในวงการกีฬาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ครับต่อกันเลยครับที่ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์พบกับคุณแชมป์พีรพลครับ